ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนเล่น Astrid แล้วก็จะมารีวิว skin ใหม่ skin นี้ด้วยนะครับ skin เนี้ยทางเซิร์ฟเขาแจกฟรีนะครับสายฟรีก็ไม่ควรพลาดนะครับปีนึงอ่ะการันตีนะครับแจกไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะฮะส่วนไอเทมนะครับก็จะใช้เป็นเซตไอเทมเซตนี้นะครับเป็นเซตลด cooldown แล้วก็เจาะเกราะเหมาะนะครับกับ Astrid อ่ะ เพราะว่ามันไป combo กับ passive นะครับในการที่เราโจมตีเป้าหมายนะครับสามารถลด cooldown ให้กับ skill ได้ ต้นเกมนะครับอาจจะไม่ไหวนะครับกับสกัดอ่ะ Astrid นะครับมันเป็นฮีโร่กลางเกมแล้วก็ late game นะครับต้องรอนะ late game บอกเลยว่าจัดมากสามารถแบบเปิดทีมได้เลยครับ ตัวเปิดนะฮะ ตัวเปิด ต้นเกมอาจจะแบบบางๆนะครับไม่มีอะไรแต่ว่า late game ก็โอเคนะครับแรงเลย รอครับรอจิ้มครับเนี่ยเราได้แล้วได้นะ ไม่พอนะครับไม่รู้จักพอสกัด มันก็เอาไปมันก็เอาแบบไอ้ตัวอะไรนะแมงมุมไปแล้วอะ คีบแม่น้ำไปแล้วอะ ตัวโลมา ต้องระวังนะครับเกมนี้บนน่าจะสามแล้วก็ใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับหรืออยากเติมฟองก็ทักไปได้นะครับที่เพจแอดมินต้นที่พีเจ็ดเพจจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับครับโอเค ส่วนการอัพ skill นะครับก็อัพหนึ่ง สอง หนึ่ง สองสลับกันไปนะครับหนึ่งกับสองสำคัญมากนะครับ Astrid เคลียร์ creep เลยฮะ จริงๆก็อยากลองสายคีนะแต่ว่ามันดูบางเกินไปนะครับสายคีอะ มาครับ ปาลงล่างดีกว่า โอ้สกัดลงล่างเลยครับ ยุ่งละสกัดลงล่างยกตี้ไหมทีมเรา โอ้โหโอ้โหมาโอ้โหลงล่างอะมามาเดี๋ยวแก้แค้นให้ครับ ไปไหนสกัดสกัดเดี๋ยวเอาดีแก้แค้นให้เลยครับอือหือโจมตีโจมตีจะไปไหน ไม่ตายไม่เลิกครับจิมผมก็น่าจะไม่รอดนะฮะ เรียบร้อยครับ ยูเอจะตายนะครับดักหน้าเลยนะจังหวะนี้ต้องดักละ พุ่งไปครับยูเอไปไหนจิ้มเข้าไป skill หนึ่งตีครับ ฟาดเรียบร้อยฮะล่วง ต่อไปก็โตโร่นี่แหละ โตโร่เหรออีกสามวิมีตีนะไม่ต้องกลัว ไปไหนโตโร่อะโตโร่ อะโตโร่ครับ ulti ปับปับนี่ไงล่วงครับโตโร่ล่วงล่วงล่วงมาดิยู เป็นดักรอดักรอดักรอ ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ไบโอมา ยัดขาป้อมเลยอ่ะเอาดิสวย สวยเพื่อน skill หนึ่งโจมตี นี่ไงครับฟาดนะหัวแตก ไม่น่าทันนะครับเลนบนน่าจะแตกละเรา ยัดเลนล่างรัวๆเลยครับ มาดิ จิ้มเข้าไปครับ ลินดิเดอร์ติด meta ตัวเนี้ยช่วงเนี้ยติดเดอร์ โดนละโดนละเฮ้ยเลนบนไม่มีใครกันครับโอ้โหจังหวะนี้ผมว่า เฮ้ยเพื่อนกลับด่วนกลับด่วน ทางแตกเพื่อนผมมาละผมมาละ ใจเย็นเราต้องรอ late game ยูเอไปไหนอืมไม่ทันแล้วยูเอ โตโร่นี่แหละล่วงครับ เฮ้ยแต่ว่าทันอยู่นะมัน skill หนึ่งมา เช็คครับเช็คเฮ้ยแวบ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  ไม่ลินดิส จิ้มถอยครับ late game ก็ประมาณช่วงนาทีที่กลางเกม late game อะประมาณนาทีที่สิบสองขึ้นนะประมาณนี้น่าจะเริ่มโอเคละ รอ skill up ขั้นสองขั้นสามนะครับ เฮ้ยเพื่อนดิเฮ้ยแช่โดนครับแช่โดนดิเอาดิ ulti ครับ นี่ไงล่วงล่วงล่วง มันไม่เจาะก่อ ต่อไปก็เอามิอาร์มนะเอามิอาร์ม เลนล่างครับจังหวะนี้นะมองเลนดีๆนะครับเราก็ต้องเคลียร์ล่างก่อนเลย เพราะว่าเลนกลางแพ้แน่นอน เพื่อนเราเรียกโลนะฮะเราก็พยายาม บีบฝั่งมันนะครับให้ลงมาล่างสักตัวสองตัว แล้วเราก็กลับเลนประมาณนี้ ครับไม่มาป้อมแตกแน่เลย น่าจะมีตัวมาละ โอเคกลับเลยครับ กลับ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  เฮ้ยมีตัวไม่กลับสองตัวโอ้โห แบบนี้สวยแน่อันตีพร้อมแล้วอ่ะ ได้เลยเพื่อนดักหน้าดักหลังดิ เอาดิ จิ้มครับนี่มันไงอันติ ฟาดให้โดนโดนโดนตัวหนึ่งครับโดนตัวหนึ่ง ยูเอยูเอจะตาย ยูเอ นี่ล่วงครับยูเอจะตายล่วงเพื่อน มาแป๊บนึงมีฟิกมีฟิกครับจังหวะนี้เห็นคู่เห็นคู่เห็นคู่ไหมเห็นคู่ไหมครับล่วงล่วงครับ นึกว่าจะล่วงคู่ damage ยังไม่ถึงไงใจเย็น เช็คกับเช็คดักหน้า ไม่มี กลับเลยครับกลับเลย โอเคของเริ่มมาแล้วใจเย็นอีกไม่กี่นาทีเจอกัน แต่ว่าสกัดเราสู้ไม่ไหวนะครับต้องรอเลยจริงๆสกัดอ่ะ คือของสุดอ่ะ ตอนนี้ของมันน่าจะนำผมนะครับสกัดอ่ะ ใจเย็น ยังตามตูดเลยสกัดอ่ะ เข้าทีมป้อมเลยครับทีมป้อมเลย จึกเดียวแตกครับโอเค ฝั่งมันน่าจะอยู่เลนล่างนะครับ ตัวสองตัวนี่แหละกลางสามตัว เราเนียนบนเลยครับเนียนบนเลยเห็นไหม อ่าไม่มาป้อมแตกครับจังหวะนี้เนียนป้อมต้องบังคับให้ฝั่งมัน มาหาเราประมาณตัวถึงสองตัวมาแล้วมาละกลับเลยครับ นี่เลยแบบนี้แหละปั่นประสาทเฮ้ยลินดิสมาว่ะ ต้องฟิกละต้องหัวต้องใจฟิกละฟิกด่วนเลยครับ โอเคมันเอา dark กว่าเพื่อนไม่น่าได้นะเนี่ย เพื่อนเราเปิดแล้วอะ ว่าไงว่าไงว่าไง กลับก่อนแล้วกันนะครับเติมเลือดดีกว่าเพื่อนมันไม่เอาหรอก อุ้ย เฮ้ยบวกกันแล้วครับบวกแล้วบวกแล้วบวกแล้ว บวกแล้ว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  skill ครับพุ่ง ulti ครับ นี่ครับสามตัว มึนไปดิ เซตนี้นะครับ cooldown ไวนะ ulti อะ ลด cooldown จิ้มปาด เฮ้ยเฮ้ยอ้าวสกัดโอ้ยสกัดแขนว่ะเฮ้ยใจเย็นสกัด จิ้มครับใจเย็นใจเย็น สับขาหลอกแป๊บนึงพุ่งออกมาครับแป๊บนึงพลิกมือสับขาหลอกครับกลับมา ตามไม่ทันดีเออ คือตัวแปรของทีมมันอะสกัดตัวต้นๆเลยนะเพราะว่าแบบ damage แรงเลือดเยอะ ไวโอฝั่งมันก็ยังไม่มีของอะลินดิสก็ไม่มีของ คือสกัดของเยอะจัดอะ รวยนะครับสกัดอะ มันต้องมีตัวมาเพราะว่าเราปล่อย dark lane นี้ไง อ้าวแล้วเตียวเซียนไปทำไมเนี่ยเอาดิเตียวเซียนเอาดิ เอาเพื่อนสวยอะโจมตีเรียบร้อยครับล่วงโอเคเทพมาละ ลด damage มาแล้วครับ จิ้มไวโอนี่แหละไปไหนไวโอเห็นแวบๆละ ulti ครับฟิกไม่ติดเออติดเออล่วงครับติดเลยติดคือ flicker มั่วเลยผม ไปไหนยูเอโอ้โหเยอะมากสามตัวไม่รอดละล่วงเล่นเป็นในสกัดเนียนเลนอะ ผมว่าต้องไปเคลียร์เลนก่อนนะครับแล้วก็กลับมา ให้เพื่อนเฝ้า dark ไว้กด dark ไว้ โอเค เอาก็ dark เพื่อนรีบตีเลย ไปด่วนเลยครับ สกัดมาเล่นเป็นนะดูดิ <laughs> เคลียร์ creep อยู่แล้ว มามาเพื่อนเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้มาเลยมาเลย หาจังหวะดีๆนะครับแอตทีตัวเปิดได้นะ เพราะว่า ulti เป็นอมตะไงเออ มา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 เฮ้ยสกัดไม่อยู่เพื่อนจัดเลยจัดเลยจัดเลยมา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 ดิเพื่อน แป๊บหนึ่ง ulti ครับแล้วก็ flicker ปาดสามตัวครับ พุ่งครับโจมตี skill เรียบร้อยครับหนึ่งตัว พุ่งสองตัวเพื่อนล่วงเลยไวโอตามไวโอไวโอนิดเดียวครับโอ้โหไม่ทัน เรียบร้อย จบไหมเพื่อนจบนะผมว่าจบนะ จบให้ได้เพื่อน โอเคน่าจะโอเคละแค่สองตัวเองอะ จบหน้านี่ได้ดาวเลยนะ อย่าให้เสียดาวโอเคเพื่อนเน้นป้อมครับโอเค ประมาณนี้นะครับในการมารีวิว skin ใหม่ Astrid นะครับสวัสดีครับ